ดูดิ
ล็อกกี้ทำไมแม่ไม่ขายรู
ดูดิ
มันมีรุ่นเอ็กก้าออก
โอ้เก่งมากเก่งมาก ลงหลุมหมดเลยเหรอ เก่งมาก
เราดู
อยากดูกล้องเหรอดูอะไรดูการ์ตูน
การ์ตูน การ์ตูนนะ
ดูการ์ตูน เลิกเล่นแล้วเหรอลูก เลิกตีกอล์ฟมาเหรอ
ตรงนี้เก็บก่อนนะ
อ๋อเก็บก่อน
เดี๋ยวมันจะหาย
อ๋อเดี๋ยวมันจะหายโอเคโอเค เก็บสิลูกเก็บสิ
ไปข้างบนบ้าง
ไปไหนอะ
ไปข้างบน
หิวข้าวยัง
ไปข้างบน
โอเคครับ ให้ใครเก็บอ่ะ ก้าไม่เก็บเหรอ ก้าไม่เก็บลูกกอล์ฟเหรอลูก เก็บไหม มาเดี๋ยวปูเก็บให้เดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวเปื้อน
มันจะดีกว่า
อ๋อจะตีกอล์ฟ
ไปตรงนู้นเลยฮะ
โอเคได้ครับได้ครับ
น้องหนุ่มตรงนู้นเลยนะ
สองมือดิสองมือ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย
โอ้โหไปไกลมากเลยอะ จะล่วงล่องไหมอะ เดี๋ยวปู่เอาให้ปู่เก็บให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวปู่เก็บให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับดิขอบคุณครับโอเค ตีไปทางไหนดี โอเค เหม็นควันนะก้ามีควันมาอะไรแก
ยังไม่หมด
โอเค เย้ ลงหมดแล้วโอเคไหม เก่งไหมเก่งไหม
กระโดดลงดุ้มเลย อุ๊ย นี่ล่ะ ลงหลุมแล้ว
โอเคครับ
แค่ที่เต็ม มาดูดิ
ดูแล้วผมดูอยู่ โอ้โห เก่งอ่ะเก่ง โอ้โห วงสวิงสวยมากเลยโอ้โห สุดๆเออ
อุ๊ย